สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ คลิปนี้นะ ผมจะมาคุยเรื่องธุรกิจน่าทำไม่น่าทำนะครับ คือบังเอิญเนี่ยว่ามีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งนะครับ แกก็มาลงเรียนนะครับ แล้วแกก็บอกว่า เฮ้ย แกอยากทำธุรกิจนี้มากเลย work ไม่ work work ไม่ work ยังไงว่า เราควรจะเอาเงินไปลงทุนไหมอะไรเงี้ยครับ ผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon มี โปรโมชั่นคอร์สอยู่หน้าเว็บนะฮะ มีทั้งดูคลิปวิดีโอหรือเรียนแบบจับมือทำก็ได้สนใจไปดูที่หน้าคลิปได้นะครับ แล้วก็มีโปรลงควบแถมเครื่องมือฟรีด้วยนะอ่ะ สิ่งแรกเลยครับ เขาบอกว่าเขาสนใจทุเรียนทอด เขาบอกว่าเพื่อนเขาที่อเมริกาเนี่ย บอกเลยว่ามัน work มากๆ แต่ผมขอยกตัวอย่างนี้นะ คุณเคยไหม อยู่ดีๆ เราก็ขายชุดชาวเขาให้กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ เขาอาจจะเห็นแล้วมันน่ารัก แต่เพราะอะไรครับถึงขายได้ เพราะเขามาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาแบบไปเที่ยวภาคเหนือ แล้วเขาก็เห็นชุดมันน่ารักนะ เขาเอาลองใส่ดู ลองใส่เสื้อดู ซื้อ เพราะเขาเห็น เหมือนกันครับ เพื่อนของเขาอยู่ที่อเมริกา อาจจะเป็นร้านขายขนม เสร็จแล้วเนี่ยฝรั่งมาเห็นอะไรแล้วเธออะไรเงี้ยก็ present แล้วก็ให้ลองชิม อร่อยดี ก็เลยซื้อ แต่ถามว่าในโลกออนไลน์ครับ ลูกค้าอีกรัฐหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยรู้จักทุเรียนทอด ไม่เคยเห็น รู้จักแต่ว่าทุเรียนเหม็น เพราะมันอาจจะเป็นคลิปเต็มYouTube นะครับว่าทุเรียนเหม็นมากเลยกินไม่ได้ผิดกลิ่นยังดมไม่ได้ อยู่ดีๆเขาจะมา search ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าชีวิตจริงคุณสามารถไปเล่ขายทุเรียนทอดในอเมริกาได้ ผมก็เชื่อว่าหมด แต่ ถ้าเราไปเล่ไม่ได้ เราต้องขายออนไลน์ เราต้องให้เขามา search ใน Amazon ประเด็นคือคุณคิดว่ามันจะขายได้ไหม เพราะฉะนั้นในแง่ของโลกออนไลน์ สิ่งที่จะทำให้ขายได้คือเขาต้องค้นหาครับ มาสิ่งแรกเลยครับ นี่คือเครื่องมือ Keyword Planner นะครับ เป็นของ Google Ads นะครับ คนที่ลงโฆษณาเนี่ยสามารถที่จะใส่ keyword ลงไปเลยว่าธุรกิจเนี้ยในประเทศนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ระยะเวลาตั้งแต่ 2017 ถึง 2021 เนี่ย fried durian นะฮะ ก็คืออันนี้ผมก็แปลตรงๆนะทุเรียนทอดนะฮะ ก็มันต้องสลับ fried durian นะครับ กราฟดูเหมือนก็โอเคนะ ขึ้นอยู่นะ แต่ต้องดูปริมาณจำนวนด้วยครับ เนี่ยสูงสุดทั้งประเทศอเมริกาที่มีประชากร 300 กว่าล้านคน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 มีคนหาทุเรียนทอด 220 คน ประชากร 300 ล้านคน ผมบอกเลย ถ้ามา search คำว่าทุเรียนทอดในประเทศไทยหากันเป็นหมื่น อ่ะแนวโน้มแรกไม่ค่อยลางไม่ดีละใช่ไหมคนหาหลักร้อย มาดูครับ เราก็ไป search ใน Amazon ดู ประเด็นคือถ้าสินค้าชิ้นนี้เราจะดูว่าเขาขายดีไม่ดีให้ดู ranking นะครับ ถ้าเกิด ranking มันไม่มานะ ชิ้นนี้เนี่ย rank not found แปลว่ายังขายไม่ออกเลย ไม่ออกเลย ถ้าไฟล์ not found นะครับ ตัวนี้แรงไม่มีเลย ขายไม่ออก ส่วนชิ้นนี้ที่ขายออกแรงอยู่ที่ 719,000 นะครับมาดูที่เครื่องมือหน่อยนะฮะอยู่ในหมวดอะไรนะฮะอยู่ในหมวด Grocery Garment Food ลองไปดู นะครับนี่หมวดนี้นะครับแรงที่ประมาณ 719,000 นะฮะ ยอดขายโดยประมาณการ per month นะครับ เดือนล่าสุดขายไม่ออกคือที่เขามีแรงอ่ะเขาเคยขายออกแล้วครับ เคยขายออกครับแต่ในเดือนล่าสุด ชิ้นนี้ฮะขายออกเป็นศูนย์ดูนะถ้าตีไปแรงนะถ้าแรงน้อยลงนะแรง 10,000 นะครับ ในหมวดอาหารนะฮะจะขายได้เดือนหนึ่งประมาณ630ถ้าแรง 1,000 ดูนะคุณดูนะว่าแรงน้อยแรงมากมันจะขายดียังไงถ้าแรง 1,000 10,000 นี่600นะ 1,000 ยอดขายประมาณ 4,980 เห็นไหมแปลว่าแรงเนี่ยเลขยิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะ แรง100 20,000 เห็นไหม แรงที่1เลย ประมาณเดือนละแสนกว่าชิ้นแต่เมื่อกี้แรง 719,000 ในเดือนล่าสุดนี้ขายไม่ได้เลยนะครับขายไม่ได้เลย
สรุปขาย
นะครับ
หลอดไฟถูก ขายแพงคือหลอดไฟมีถูกกับแพงแต่ขายแพงมากขายผิดด้วย
ขายไม่ได้เลย อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะดูนะ แรง 700,000 นะครับความหมายคือเขาเคยขายได้ครับแต่ช่วงนี้ขายไม่ได้เลยแรงมันก็เลยตกลงไปเรื่อยๆครับมันเป็นการจัดระดับการขายดีแล้วก็มีบางตัวที่ขายไม่ได้เลย ไม่ออกเลยแรงไม่มาเลยนี่คือขายไม่ออกเลยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ฮะทุเรียนทอด แล้วเสิร์ชต่อไปข้างหน้าครับคือเหมือนคนไม่มีแล้วอะไฟ ดูเรียนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นสินค้าอื่นไปแล้วในอีกมุมนึงก็คือด้วยความที่มันไม่มีคนรู้จักไม่มีใครซื้อเขาก็เลยไม่เอามาขายบางทีอย่าไปคิดนะเฮ้ยไม่มีคู่แข่งเลยเว้ย แต่คุณต้องคิดในมุมนะเพราะมันไม่มีคนหาเลยมันเลยขายไม่ได้ทั้งในแง่ของกราฟนะฮะคน search ก็น้อยในแง่ของ ranking นะครับ หรือว่าในคนขายก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าผมพูดตรงๆนะธุรกิจนี้นะครับไฟล์ทุเรียนนะฮะ ไม่ควรส่งไปขายอเมริกาเลย นะครับผมจะเทียบให้ดูง่ายๆเลยก็ได้อะอย่างไอเนี้ยครับ trash bag ที่ผมยกตัวอย่างเป็นประจำเลยคุณดูนะ มันจะคนละเรื่องเลย เอาเฮ้ยลืมเฉยเลย อ่ะดูนะ trash bag นี่ไง ในแง่ของ ranking นะครับ เดี๋ยวรับสายก่อน อ่ะขอโทษด้วย กลับมาละ เห็นไหมฮะ คุณดูนะ ranking ครับ อันดับ 14 เห็นไหมฮะ แต่ตรงนี้เครื่องมือจะเห็นเลยครับเนี่ย day sale วันหนึ่งขายได้ 2,700 เดือนหนึ่งขายได้ถึงประมาณ 80,000 ชิ้น เมื่อกี้เราดูกันแล้วนะ rank 1ขายเป็นแสนเลย นี่ก็ rank 14 ก็ขายได้ 80,000 ชิ้น rank 19,000 rank 5,000 rank 10,000 เห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะขายได้หมดเลย เห็นไหม แล้วก็ลองดูเอา keyword คำว่า touch bag นะ เอาไปดูนะ เมื่อกี้ดูเรียนเนี่ย search สูงสุด 200 ใช่ไหมเอา touch bag มา search ดูนะครับ กราฟก็ดีกว่าด้วยนะ เห็นไหมกราฟดีกว่าแล้วปริมาณคนค้นหา 200,000 เพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเทียบธุรกิจไม่น่าทำกับน่าทำเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าคนหาเป็นแสน คนหาเป็นล้านนะครับ แล้วก็ rank ใน Amazon ต้องน้อยเยอะๆ แล้วก็มีคนมาแห่ขายกันไปว่าธุรกิจนี้ดี คุณสามารถแยกแยะได้แล้วว่าธุรกิจไหนน่าทำไม่น่าทำบน Amazon นะครับคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะฮะ ก็มาเรียนได้แล้วก็ฝากติดตาม Subscribe ช่อง YouTube ของ Oat Online ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ไม่เรียนไม่เป็นไรนะฮะ ก็ฝากติดตามดูคลิปเราไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ